สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือสำหรับผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมนะไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านฆราวาสนะครับหรือว่านักบวชเนี่ย นะจริงๆแล้ว เราต้องเข้าใจหลักการก่อนนะว่าถ้าเราต้องการความดับทุกข์เนี่ยนะเราจะต้อง ลดละเลิกกิเลสนะครับแล้วก็เพิ่มนะสติปัญญา เพราะการฝึกสติปัฏฐาน4นะครับอยู่บ่อยๆต่อเนื่องนะการมีสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น นะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านฆราวาสหรือนักบวชนะครับ อาจจะต้องมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่ทำให้ท่านเนี่ยลดความทุกข์ลงได้ นะท่านปฏิบัติถูกทาง เมื่อท่านเจริญสติปัฏฐาน4และเข้าใจนะครับเห็น การเกิดดับของรูปนามนะเห็นความเป็นไตรลักษณ์ของรูปนามนะครับเมื่อมีสติ นะอยู่ในกายเวทนาจิตธรรม เมื่อท่านเห็นบ่อยๆนะครับในสิ่งที่มีความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยนะครับจะทำให้ท่านเนี่ย เรียกว่าเกิดความสันโดษ นะคำว่าสันโดษก็คือความพอใจนะความมักน้อย นะครับในเรื่องของวัตถุสิ่งของนะครับในเรื่องของลาภยศสักการะสรรเสริญ นะครับแต่ว่าท่านจะได้ทรัพย์ อื่นมาแทนซึ่งเป็นทรัพย์ภายในใจนั่นคืออริยทรัพย์นะเพราะฉะนั้นผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านฆราวาสหรือว่านักบวชนะครับก็ จะควรจะสันโดษในลาภสักการะ นะครับพูดง่ายๆคือเราปฏิบัติธรรมไปนะไม่ได้ปรารถนานะว่าปฏิบัติไปเพื่อลาภสักการะนะเพื่อ ความสรรเสริญอะไรทั้งหลาย แต่เป้าหมายของการฝึกฝนปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นไปเพื่อต้องการละนะครับไอตัวความทุกข์ นะตัว ที่เราจะลดละความทุกข์ได้เนี่ยเราต้องไปนะลดละที่สาเหตุของมันก็คือตัวตัณหาสามนะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ซึ่งเมื่อเราไปลดละนะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเนี่ยนะครับมันก็จะ เป็นการสันโดษ นะคือความมักน้อยนะครับนะความพอใจนะในสิ่งที่ตนเองมี นะมันจะไม่ทะยานอยากไปนะในตัณหาสาม นะจนเรียกว่าก่อเป็นความทุกข์ความร้อนนะครับ นั้นผู้ที่ฝึกฝนปฏิบัติธรรมไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านฆราวาสหรือนักบวชเนี่ยนะเมื่อท่านเจริญสติปัฏฐานสี่บ่อยๆ นะเห็นต้นสายปลายเหตุนะที่มาของความทุกข์นะก็คือเจ้าตัณหาสามเนี่ย นะมันจะทำให้ จิตของผู้ฝึกฝนปฏิบัติธรรมเนี่ย นะครับก็จะมีความโน้มเอียงนะไปทางสันโดษนะในลาภ สักการะนะในยศตำแหน่งอะไรต่างๆนะจะมีความสันโดษใน วัตถุสิ่งของนะภายนอกร่างกายเนี่ยนะมากขึ้นมากขึ้นนะครับ แต่ในทางกลับกันนะผู้ที่ฝึกสติปัฏฐาน4นะและมีความเจริญก้าวหน้าไป ที่ถูกต้องตรงทาง นะเพื่อไปสู่อริยทรัพย์นะเพื่อไปสู่ทรัพย์ภายใน นะซึ่งจะอิงอาศัย ปัจจัยภายนอกเนี่ยน้อยลงน้อยลงเนี่ย นะแต่จะอิงอาศัยนะครับภายในมากขึ้นก็คือเรื่องของทรัพย์ภายในนะคือเรื่องศีลธรรมเนี่ยมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ก็แปลว่าผู้ที่ฝึกสติ นะปัฏฐาน4อย่างถูกต้องตรงทางนะครับท่านก็จะมีความสุขได้ง่าย นะก็จะมีความทุกข์ได้ยาก นะแม้จะเจอวิกฤตนะครับหรือว่าในช่วงเวลาที่เรียกว่า วัตถุสิ่งของภายนอกเนี่ยนะมันไม่ได้ มากมายสะดวกสบายใช่ไหม เพราะว่าท่านมีทรัพย์ภายในก็คืออริยทรัพย์เนี่ยมาชดเชย นะครับเรื่องของบุญกุศลนะครับและเรื่องของทรัพย์ภายในเนี่ยมาชดเชยนะถึงเรื่องของทรัพย์ภายนอกนะพวกวัตถุสิ่งของนะซึ่งมัน จะมีความสำคัญลดน้อยลงนั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4นะครับผู้ที่ ฝึกสติอยู่บ่อยๆนะครับแล้วก็มาถูกทางนะ ท่านก็จะมองเห็นว่าสาเหตุของความทุกข์เนี่ยนะมันมาจากตัวตัณหา3นี่แหละ นะแล้วเมื่อท่านนะครับมีสติบ่อยๆสติ ก็จะไป ขั้น นะระงับอกุศลนะจากไอ้ตัณหา3เนี่ยนะให้มันลดน้อยลง นะจิตก็จะมีความสันโดษเนี่ย นะในวัตถุสิ่งของนะสันโดษก็แปลว่า มีความ มักน้อยนะในวัตถุสิ่งของแล้วก็มีความสันโดษก็มีความว่า มีความ อะไรนะพอใจตามอัตภาพนะไม่ทะยานอยากนะคำว่าทะยานอยากนี่แปลว่าเหมือนคนที่ เรานึกถึงคนที่เวลาจะมุ่งไปไหนนะด้วยความเร็วความแรงเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าอาจจะเดินสุ่มสี่สุ่มห้านะไม่ดูตาม้าตาเรือเนี่ย จิตก็เหมือนกันจิตที่มันมีกิเลสตัณหาครอบงำเนี่ยมันก็จะบุมบามนะพุ่งไปข้างหน้านะอย่างคนขาดสติขาดปัญญา นะพวกนี้ก็จะกลายเป็นว่าบางทีหลงวัตถุเยอะ นะปรารถนาวัตถุนะปรารถนาโลกธรรม นะปรารถนาลาภยศสักการะสรรเสริญเยอะๆนะไปด้วยความหลงนะไปด้วยตัณหาสามนั่นเองนะครับแต่ผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยนะผู้ที่มีสติบ่อยๆ ก็จะเห็นโทษทุกข์นะของตัณหาสามเนี่ย ก็จะกลับกลายเป็นว่าจะสันโดษนะในลาภยศสักการะสรรเสริญนะเลยทำให้จิตเนี่ย มันอิงอาศัยกับอามิสหรือว่าวัตถุสิ่งของภายนอกเนี่ยลดน้อยลง นะก็จะ อิงอาศัยกับโลกธรรม8นะครับในส่วน ที่เป็นบวกเป็นลบเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็น ส่วนที่ทำให้นะได้ลาภยศสักการะสรรเสริญหรือว่าความเสื่อมในลาภยศสรรเสริญเนี่ย นะครับมันก็จะมีความยึดติดนะทั้งภวตัณหาและวิภวตัณหาเนี่ยลดน้อยลงนั่นเองนะครับเพราะว่ามันมีอริยทรัพย์หรือว่า ศีลธรรมภายในใจนะที่เติบโตขึ้น นะมาแทนที่นะครับไอ้ความทะยานอยากนะก่อนการเจริญสติปัฏฐาน4นะครับ ยิ่งเราทำไปมากๆอย่างนี้นะ ยิ่งทำให้สติเราชัดขึ้นชัดขึ้นนะสติในกายสติในเวทนาสติในจิตสติในธรรมเนี่ย นะคราวนี้เราจะกลายเป็นผู้ที่สันโดษในลาภยศสักการะสรรเสริญคือบางทีไม่สนไม่แคร์ด้วยซ้ำไป นะเช่นปฏิบัติธรรมไปนะ พูดทำไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ไม่ได้สนใจนะว่าจะปฏิบัติธรรมไปพูดธรรมไปนะเพื่อลาภยศสักการะสรรเสริญ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันมีความสุขที่เกิดจากภายในนะเป็นเพราะว่าผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4เยอะๆมากขึ้นมากขึ้นเนี่ย จะเป็นผู้ที่ไม่สันโดษในธรรม แปลว่าเป็นผู้ที่ไม่สันโดษในกุศลธรรมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในการเจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยจะมีธรรมหมวดหนึ่งในโพธิปักขิยธรรม37นั่นก็คือสัมมัปปธาน4สัมมัปปธาน4เนี่ยก็คือนะครับให้เพียรนะละบาปอกุศลนะที่ยังไม่เกิดเนี่ยไม่ให้เกิดขึ้น แล้วก็เพียรนะครับ ละนะบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้ว นะครับแล้วก็มีความเพียรนะครับในการเจริญนะทำให้เจริญนะมากขึ้นเนี่ย มีความเพียรในการเจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดเนี่ยให้เกิดขึ้น นะแล้วก็มีการเพียรในการรักษานะกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้ตั้งมั่นเนี่ยนะ ก็บอกว่าผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4นะครับบ่อยๆมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยด้วยสัมมัปปธาน4เนี่ยจะมีความเพียรในการหาทรัพย์ภายใน มีความเพียรในการเจริญกุศลธรรมก็คือหาทรัพย์นะอริยทรัพย์ภายในที่ยังไม่เกิดให้เกิดงอกเงยขึ้นเหมือนกับเราหาทรัพย์แต่นี้เป็นทรัพย์ภายในนะก็ กุศลธรรมใดที่ยังไม่เกิดก็เพียรให้มันเกิดขึ้น แล้วก็มีความเพียรในการรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้มันตั้งมั่น ก็เหมือนกับเราเพียรรักษาทรัพย์ นะให้มันมีอยู่แต่ทรัพย์ที่พูดถึงเนี่ยคือกุศลธรรมก็คือทรัพย์ภายในก็คืออริยทรัพย์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นผู้ที่เจริญสติปัฏฐาน4เนี่ยจะสันโดษในลาภยศสักการะสรรเสริญ นะไม่ค่อยสนไม่ค่อยแคร์พวกนี้ภายนอก แต่ว่าจะไม่สันโดษในธรรมภายในใจในกุศลธรรมนะไม่ใช่ไม่สันโดษในกิเลส นะเพราะกิเลสก็คือเพียรละบาปอกุศลนะที่ยังไม่เกิดไม่เกิดขึ้นใช่ไหมแล้วก็เพียรนะครับละนะบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้มันหายหรือเพียรประหารนะเพียร ประหารกิเลสนะที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้มันหายไปนะเพียรระมัดระวังนะบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าเป็นการเพียรไม่ให้ทรัพย์เราหายไปนะส่วนต้องเพียรในการ เจริญกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นนะเหมือนกันเราหาทรัพย์เพิ่มเข้ามาแล้วก็เพียรในการรักษากุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วเนี่ยให้มันตั้งมั่นก็คือเพียรรักษาทรัพย์ที่มีอยู่แล้ว แต่ทรัพย์ที่พูดถึงเนี่ยนี่คือทรัพย์ภายในใจซึ่งเป็นอริยทรัพย์นั่นเองนะจึงเล่าสู่กันฟังนะครับในคลิปนี้นะครับสำหรับผู้เจริญ ปฏิบัติธรรม นะทรัพย์ภายในของท่านเนี่ยคืออริยทรัพย์จะงอกเงยขึ้นนะแต่ว่าทรัพย์ภายนอกของท่านเนี่ย นะก็ตามอัตภาพก็คือท่านจะสันโดษในลาภยศสักการะสรรเสริญนั่นเองนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ